ตอนนี้เราอยู่ที่ Riverview หลวงพระบาง ห้องนี้ประมาณเท่าไหร่ถามว่าคืนนี้ห้องประมาณละ400กว่าบาท มีงานศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยด้วยเจ้าของเขาต้องชอบงานอาจารย์ เฉลิมชัยแน่ๆเลยงานเอ้ยพี่ติ๊กก็มานี่หว่า ได้เจอพี่ติ๊ก โรงแรมดีมาก 8.6 ของ Agoda ด้วยรู้สึกว่าที่นี่จะมีงานอาจารย์เฉลิมชัยเยอะมากเลยเจ้าของที่นี่เขาชอบงานอาจารย์เฉลิมชัยเหรอ
ใช่ครับผม
จริงบ่
จริง
นี่ก็จะเป็นแบบแนวศิลปะที่ถูกใจกูเลยวะ เราก็เที่ยวให้เต็มที่เลยที่หลวงพระบางรอบนี้ที่ไหนมันมีงานศิลปะโชว์บ้างที่หลวงพระบาง
มีที่ Night Market
ใน market เป็นศิลปะแบบไหนอะ
โดย มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการศิลปะการห้องเพลง
ร้องห้องเพลง
โดยไม่ละห้องเพลง แต่ว่าลายนิ้วมือ
มี
ที่ Night Market มันจะเป็นเขาจะคล้าย เกี่ยวกับการคัดลอกลายนิ้วมือจะเป็นเขาจะคล้ายเป็นรูปเลยแต่เขาจะแต้มเป็นศิลปะเขาจะแต้มขาย
อ๋อจะเป็นแบบเขียนโชว์เลย
ใช่
เริ่มเขียนยัง
ประมาณ6 โมง6 โมงเย็น
อ๋อเดี๋ยวพี่จะต้องลองไปดูมันมีชั้น2ด้วยแต่ว่าผมขึ้นไปแล้ว แต่จริงๆเราเอาแต่ชั้น1ดีกว่าถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูก็ได้หรือว่าเจ้าของเราก็ต้องชอบงานศิลปะแน่ๆซึ่งเป็นอะไรที่ ถูกใจผมมากเลยมีเป็น culture อะไรที่เป็นวัฒนธรรมที่เขาดีมากเลยอันนี้รูปใครวะอ่านไม่ออกว่ะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นภาษาจีน รูปโอ้ยสวยนะเนี่ย สวยสวยเลย สวยแต่นี่มาดูห้องเราดีกว่า ห้องเรานี่ห้องนี้130พอดีว่าพี่หนึ่งนอนห้องแรกห้องแรกก็คือไม่ต้องเข้าทางโรงแรม เข้าทางด้านนอก เข้าทางข้างนอกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าด้านนอกเป็นยังไง นี่ห้องน้ำคืนละ400เฮ้ยบอกเลยว่าราคานี่ ไม่แพงเลยนะ หลวงพระบางอ่ะที่เนี่ยได้เลยเนี่ยเห็นไหมห้องโคตรคลาสสิกเลยว่ะคุณคิดดูว่าห้อง400จะได้ยังไงแล้วก็ ทุกห้องมีพัดลมนะครับคลาสสิกมากแล้วก็ มีรูปงานศิลปะ นี่ทีวีโอ่งแอร์ กระจกเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนิดนึง ข้างนอกเห็นไหมเป็นที่นั่ง นั่งชิลกลางคืนได้ ตรงข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำ เห็นไหมนั่งชิลกลางคืนได้นั่งกินเบียร์ได้ส่วนพี่หนึ่งอยู่ห้องข้างหน้า ก็ไหลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีการทำงานมีอะไรเรื่อยๆอย่าให้ขาวแอบมองอ่ะ อยู่ Buriram ไม่ฮอตมาอยู่นี่แม่งฮอตเฉยว่ะ สุด นี่ฮะชีวิตก็จะเป็นชาวคนเมืองจริง เดี๋ยวเราตอนเย็น เดี๋ยวเราไปดูที่ไนท์บาซ่าที่น้องเขาบอกเดี๋ยวเราไป ดูกันเดี๋ยวเราไปหาพี่หนึ่งก่อนเรามาต่อกันนะ บ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวเราไปไหนกันดีนะ เนื้อย่าง
เออเนื้อย่าง
เดี๋ยวเราไปกินเนื้อย่างที่หลวงพระบางครั้งแรก เดี๋ยวเจอกันครับผม
พวกคดด้วงพวกอะไรก็มีนะที่นี่
ซื้อของกันเป็นล้านเลยเว้ย โอ้ร้านนี้สวย อันนี้ขนมครก
ของบ้านเราแต่นี่เขาเรียกขนมอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ขนมครก
ขนมครก
ขนมครกเหมือนกัน
แนะนำไหม
ฮะ
ขนมครกบ่
เอาไหม
ไม่เอากูกินยาแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยไปเดินโซนอาหาร
น้อยหมูอย่าไปยืน
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไปสวนอาหารเดินเล่นซอยนี้ก่อน อันนี้เป็นซอย บุฟเฟ่
เอาเดี๋ยวเราลองไปดูเอา
อร่อย
ใจ
ซอยบุฟเฟ่ หมูทอด อะไรนะ
ด้านหลังเป็นตลาดเช้า
ด้านหลังเป็นตลาดเช้าหมดแล้วเด็
หมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งตลาดตรงข้ามเดี๋ยวรอพี่หนึ่งมาก่อน พี่หนึ่งกำลังแวะซื้อ ขนมอยู่นะฮะ ซอยบุฟเฟ่ ซอยบุฟเฟ่ถ้าใครสนใจอยากกิน ขนมครกขนมอร่อย ก็ ซอยบุฟเฟ่ที่ตลาด night market ที่หลวงพระบางได้เลย เดี๋ยวเราจะไปข้างหลังกัน เห็นไหม โอ้ อร่อยมาก มีสเต็กด้วย ชอบพี่ ชอบพี่ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบแนวแบบ โล่งๆสบายๆชิลๆไปเลย เฮ้ยผมเห็นคนญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะบอกเลยว่า คนญี่ปุ่นแม่งดูง่ายมากอันนี้เป็นเวทีแสดง
ไม่รู้อะ
คอนเสิร์ต
มาครั้งที่แล้วยังไม่มี มีหมูจุ่มด้วย
ฮะ
มีหมูจุ่มข้างบน
หมูจุ่มข้างบน แต่ว่าตรงนี้คนเยอะมากเลยนะแต่ว่าเพิ่งทำใหม่อะดิ สบายดีวะ สบายดีนะ
ไปดูข้างบนไหม
ขึ้นทางไหน ไหนขึ้นทางเนี้ย
เนี่ย
เอา ข้างบน
ด้านบนไหมมีหมูกระทะด้วย
เอา เดินมาตั้งนานได้ที่กินละ หมูกระทะ หลวงพระบาง เรามาถึงที่กินข้าวแล้ว กินหมูกระทะที่หลวงพระบางครั้งแรก โอ้ร้อน บรรยากาศที่หลวงพระบางตอนนี้นะครับผมถ่ายให้ดูไปว่า มันก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับก็มีนัก ท่องเที่ยวมากขึ้น ต่างชาติคนไทยก็เยอะเมื่อกี้ผมก็เจอคนไทยด้วยมาจากเมืองตังนะฮะ แกก็นั่งเครื่องมาเลย แต่ว่าแก บอกว่าเราแม่งขับรถมาสุดโปด หมูกระทะใช่ไหม
ชิ้นดาด
โอเค
ชิ้นดาด
ชิ้นดาดวะอ๋อชิ้นดาด
เอาชิ้นมาดาด
อ๋อโอเค
มีเบียร์ลาวไหม เอาเบียร์ลาวแก้วใหญ่ น้ำก้อน น้ำเปล่าด้วย ขอแก้ว4 ใบนะ ขอจอกสี่ใบสี่จอก
แต่เราไป กินกันดีกว่าให้ไหวแล้ว วันนี้จะไปไหนต่อคิวคิวบาร์
แล้วก็ไปดาวฟ้า
ดาวฟ้า
เดี๋ยวพาไปดูบัฟฟาโลก่อนว่าไม่รู้ปิดหรือยัง
อ้าว นี่ล่ะจะได้รู้เรื่องกันแล้ว นี่คือตำหลวงพระบาง รสชาติบอกเลยว่า แม่งอร่อยยิ่งไหม อร่อยมากๆเลย ไงพี่ต้น อร่อยนะ อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆเลย บอกเลยว่า ต้องมาโดนให้ได้ตำหลวงพระบางอร่อยจริงๆโอเคครับก็กินอิ่มแล้วกับที่ตลาด night market เดี๋ยวพวกเรากำลังจะกลับโรงแรมกันแล้วไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปต่อ ชีวิต night life ณหลวงพระบาง <laughs> พี่หนึ่งว่าไง ส้มตำอร่อยไหม
อร่อย
เนื้อย่าง
ใช้ได้
ที่หลวงพระบางถือว่าใช้ได้เลยนะฮะก็คนโอ้โหเยอะมากเลยดู คนเยอะมากเลย ร้อยก็เดี๋ยวว่าจะออกไปต่อนะครับ ไป หลวงพระบางเที่ยวกลางคืนว่ามันมีตรงไหนบ้างที่เที่ยว แต่ว่าผมคงไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูเฉยๆว่าไปเที่ยวตรงไหนบ้างนะครับมีร้านตรงไหนบ้างที่น่าเที่ยวที่หลวงพระบางนะครับ ร้าน นั่งดื่ม ก็เดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะไปไหนแต่ว่าประเทศลาวนี่ผมน่าจะได้หลาย EP เลยแหละมาให้เพื่อนดูๆกัน เพราะว่ามีอีกหลายที่เลยนะครับที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็ ที่อยู่ในแผนแล้วเราก็กำลังคิดว่าจะไปไหมมีอีกหลายที่เลยที่สวยๆเอาไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูอีกเรื่อยๆว่าไปที่ไหนนะครับ ก็ถ่ายไฮไลท์ดู โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Raiyvin Creative and Film เหมือนเดิมนะครับ ช่วงเที่ยวทั่วไทยสไตล์กองโจร EP ประเทศลาวนะครับผม เจอกัน
ขอคืนนี้ให้สุดลงเศร้าสั่งมาบอกกับตัวเองว่า
ว้าวโอเคโอ้เราต้องเดินขึ้นใช่ไหมเนี่ย
หมี
มีแล้ววะหมีโคล่า
แต่อายุ20
แรงมากเลยอะ inspiration มากกับการท่องเที่ยวรอบนี้